7 ชนิดที่อยู่ในนั้นก็คืออันที่ 1 บีทรูท บีทรูทนี่เป็นพืชตระกูลหัวที่สีแดงๆ มีสารแอนโทไซยานิน ไลโคปีน บีทานิน อะไรพวกนี้ค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก จะลดการอักเสบในร่างกาย ข้อที่ 2 คือ flaxseed flaxseed เนี่ยก็คือเป็น the most powerful plant เป็นพืชที่แบบว่าโหต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆ มันจะลดการอักเสบในร่างกาย ตัวที่ 3 คือสารสกัดจากใบแปะก๊วย ใบแปะก๊วยเนี่ยแบบมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากอะมีกลุ่มฟลาโวนอยด์ไกลโคไซด์ซึ่งกลุ่มฟลาโวนอยด์ไกลโคไซด์ในใบแปะก๊วยนี่มีมากกว่า 20 ชนิดนะ คือกัวซิตินก็อยู่ในกลุ่มฟลาโวนอยด์ไกลโคไซด์นะ ข้อที่ 4 คือสารสกัดจากกระชาย กระชายนี่คือโสมเมืองไทยเลยนะ กระชายขาวเนี่ยคือเรียกว่าโสมเมืองไทยเลยนะ มันมีสารแพนดูแรนติน A มีสารพินอสโทปิน พวกนี้ค่ะช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันอ่ะ อันที่ 5 ที่อยู่ในไบโอดีพลัสคือไลโคปีน ไลโคปีนที่บอกแล้วอยู่ในมะเขือเทศเนี่ย ในมะเขือเทศที่จริงไลโคปีนก็อยู่ในพวกสารแดงๆหลายอย่างนะ แต่ในมะเขือเทศจะมีเยอะ แต่ต้องทำให้สุก ถ้าเกิดว่ามะเขือเทศที่แบบเราเอามานั่งกินเล่น มะเขือเทศราชินีนั่งกินเล่นตอนว่างๆ อันนั้นมันได้วิตามินซีค่ะ ข้อที่ 6 พวกผักขมผักป๊วยเล้งกุลตระกูลไร spinach พวกนี้ค่ะ ได้กลุ่มวิตามิน B วิตามิน B สูงมาก ซึ่งวิตามิน B ใน ไบโอดีพลัส นี่มีแทบจะครบเลย มี B3 มี 6 แล้ว B12 ด้วย และใน ไบโอดีพลัส ยังมีวิตามิน C วิตามิน C เราต้องกินทุกวันค่ะเพราะว่ามันสะสมไม่ได้ ไม่เหมือนวิตามิน D ไปตากแดดอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งยังสะสมทยอยออกมาใช้เหมือนน้ำในเขื่อน แต่วิตามิน C เราขับออกทางฉี่หมด งั้นต้องกินทุกวันนะ ซึ่งก็กินจากมะนาว กินจากพืชผักผลไม้ก็ได้วิตามินซีค่ะ ผลไม้ต่างๆก็มีวิตามินซีทั้งนั้น